ding dong ทำนองสีรุ้งที่งามเหนือใครดังสายรุ้งแห่งความหวังท้องฟ้าไกล มาสะบัดท่วงทำนองนั้นให้ถึงหัวใจมากับพวกเราออเคสตร้าพรีเคียวเมื่อยามที่รู้สึกถอดถอนใจได้ยินไหมในเสียงนั้น มันก็คือสิ่งที่ดีกำลังดีสะบัดเอาละทุกคนมาร้องร้องกันบทเพลงที่แผ่วเบาของน้ำตา เปลี่ยนมันให้เป็นความนุ่มนวลหากเธอบรรเลงเพลงออกมาได้ไม่ดีเธอก็ลองเล่นกับตัวโน้ตที่มากมายและสดใสส่งมันเข้าไปในจิตใจทุกคนให้รู้ถึงดนตรีของฉันชาร์ปชาร์ปชาร์ป ร่วมกันก้าวเดินไป เส้นทางข้างหน้านี้ ส่งความรักผ่านไปในแววตาที่แสนเศร้ามารวมพลังกัน you're my Idol ding dong ทำนองสีรุ้งประกายเจิดจ้าดังสายรุ้งแห่งความหวังท้องฟ้าไกล ไม่ว่าจะเป็นอย่างไรวันพรุ่งนี้จะได้รอยยิ้มไปแน่นอนแหงนมองดูท้องฟ้า ต่างจับมือกันไว้ ตัวโน้ตแห่งความรักที่ช่วยบรรเลงออกไปเต็มล้นด้วยความสุขภายในจิตใจ ding dong ทำนองสีรุ้งที่งามเหนือใครดังสายรุ้งแห่งความหวังท้องฟ้าไกล มาสะบัดท่วงทำนองนั้นให้ถึงหัวใจมากับพวกเราออเคสตร้าพรีเคียว